นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาเหล็กไหลมาให้กูเอามาให้กู
กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงเลย
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา นัททิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะ ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อประกาศสักดาของเรา เราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
ยิง
เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
Mono29
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้ รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะ ดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาครับ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป แล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ ช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จ เขาเรียกว่าติดโผ
เป็นผู้ จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้งเจ็ดวันห้ามพลาดห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
การเดินทางมันก็เหมือนเป็นการเก็บประสบการณ์เป็นการค้นหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มันเต็มมากขึ้น
ป่านนี้แหละพี่เอาให้ถึง
ยิ่งมันลำบากอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งมีความทรงจำที่เราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโม้ในอนาคตได้
นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษจะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาเอาเด็กไหลมาให้กูเอามาให้กู กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงไง
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา ณัฐทิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อประกาศสักดาของเรา เราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
ยิง
เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
mono29 นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาเหล็กไหลมาให้กูเอามาให้กู
กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงนะ
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา ณัฐทิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อประกาศสักดาของเราเราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
ยิง
เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
mono29
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะ ดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาครับ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป แล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ ช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จ เขาเรียกว่าติดโผ
เป็นผู้ จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้งเจ็ดวันห้ามพลาดห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
การเดินทางมันก็เหมือนเป็นการเก็บประสบการณ์เป็นการค้นหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มันเต็มมากขึ้น
ป่านนี้แหละพี่เอาให้ถึง เออ
ยิ่งมันลำบากอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งมีความทรงจำที่เราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโม้ในอนาคตได้
พักเพื่อเที่ยว
นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
เอาอย่าเด็กไหลมาให้กูเอามาให้กู กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงนะ
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
โดยมีชะตาของโลกเป็นเดิมพัน นิวชัยพล ไอซ์ปรีชยา วินธนัท สายป่านอภิญญา นัททิวไผ่งาม ชินชินวุฒิ กวางสิริสิทธิ์ ชะตาชาตะทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อประกาศสักดาของเราเราจะไม่ซ่อนตัวต่อไป
ยังไงมึงก็ไม่รอด
เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
กูจะกลับมาเอาคืนพวกมันทุกคน
Mono29
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาครับ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ ช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จ เขาเรียกว่าติดโผ
เป็นผู้ จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้งเจ็ดวันห้ามพลาดห้าม
สวัสดีครับอยู่ด้วยกันในรายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันจ่ายของเทศกาลตรุษจีนเริ่มต้นกันกับข่าวใหญ่วันนี้ครับคุณผู้ชมทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเข้าไปให้ข้อมูลกับปปช.เพิ่มเติมกรณีนายทักษิณป่วยรักษาตัวชั้น สิบสี่ ที่โรงพยาบาลตำรวจย้ำนะครับว่าตอนที่ไปเยี่ยมทักษิณยังฟิตอยู่ครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเข้าให้ข้อมูลกับปปช.เพิ่มเติมกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ พร้อมบอกว่าครั้งนี้มาให้ปากคำอีกครั้งเนื่องจากอาจจะยังมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากความเห็นของแพทยสภาแต่สิ่งที่ตนจะย้ำก็คือเรื่องของระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกเป็นหลักการทั่วไปที่สามารถตรวจสอบได้ และขอยืนยันว่าผู้ป่วยในต้องทำบันทึกข้อมูลเวชระเบียนทุกคน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังย้ำด้วยนะครับว่าผู้ป่วยวิกฤตจริงจะต้องมีการตรวจสมองตรวจหัวใจตรวจปอดแต่กรณีของนายทักษิณไม่มีหลักฐานการตรวจใดๆ นักข่าวก็เลยถามนะครับว่าตอนไปเยี่ยมนายทักษิณเขามีอาการยังไง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวพร้อมกับหัวเราะครับว่าฟิตกว่าตนตอนนี้อีกครับ อย่างที่ทราบกันดีวันนี้โอนตังให้กับผู้สูงอายุนะครับสำหรับการแจกเงินหมื่นในเฟสที่สองคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปส่วนคนทั่วไปที่ลงทะเบียนรอกันมาข้ามปีอีกหลายสิบล้านคนยังต้องรอต่อไปอีกนิดครับคาดว่าได้ไตรมาสสอง นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่ารัฐบาลยังเดินหน้าการแจกเงินเฟสสามแต่การแจกเงินเฟสสามให้คนทั่วไปจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วนะครับไม่ใช่เงินสด หนึ่งหมื่น บาท น่าจะช่วงไตรมาสสองเมษาถึงมิถุนายนนี้ โดยเตรียมวงเงินเอาไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทเหลือเพียงทำระบบต่างๆให้เรียบร้อยและทดสอบระบบจ่ายเงินในวอลเล็ตแบบใหม่มีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลยืนยันว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและก็ยังรอเงินหมื่นอยู่ยืนยันว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปย้ำว่าจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าระบบในการลงทะเบียนพร้อมหมดทุกอย่าง ขณะนี้อยู่ที่ขั้นตอนนำเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อสั่งการอย่างเป็นทางการ ส่วนการแจกเงินหมื่นเฟสสองวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทวันนี้นักข่าวก็ถามว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ไหนนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าค่าจะกระตุ้น จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่ไม่มีรายได้แล้วก็มีรายได้น้อยสามารถประกอบอาชีพได้จะมีสัดส่วนในการใช้จ่ายสูงครับ พัทยากลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับทหารเรือของสหรัฐยกพลขึ้นฝั่ง ห้าพัน กว่านายจนถึงสิ้นเดือนนี้ นายธเนศนายกสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีนะครับเปิดเผยว่าการหมุนเวียนขึ้นฝั่งของกำลังพลจากเรือรบครั้งนี้จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นที่โรงแรมในทำเลสำคัญเช่นริมทะเลถนนสายสองและใกล้แหล่งบันเทิงยามค่ำคืนมีอัตราการเข้าพักสูงมากจนห้องพักเต็ม การมาของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ทหารเรืออเมริกันนะครับจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจพัทยาเป็นอย่างมากโดยสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนห้างสรรพสินค้าและธุรกิจอื่นๆจะได้รับอานิสงส์จากการจับจ่ายใช้สอย คาดว่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่พัทยากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท นายธเนศยังฝากถึงผู้ประกอบการในพื้นที่ให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ขายของเกินราคาหรือว่าขายของที่ไม่มีคุณภาพเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและส่งเสริมให้พัทยากลับมาเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวต้องการมาเยือนในอนาคตครับ ส่วนเรื่องฝุ่นนี้ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ต้องจัดการที่ต้นตอให้เด็ดขาดนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยก็ย้ำว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเด็ดขาดใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติระบุว่าผู้ว่าราชการจังหวัดต้องกล้าหาญและใช้อำนาจที่มีอยู่ในการดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทราบว่าผู้ว่าทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือได้ประกาศให้เป็นพื้นที่เขตห้ามเผาเรียบร้อยแล้ว และขอให้บังคับใช้กติกาตามประกาศอย่างจริงจังเข้มข้นและต่อเนื่อง โดยผู้บริหารระดับสูงมีความตั้งใจที่จะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนบทบาททุกท่านอย่างเข้มแข็งทั้งด้านงบประมาณบุคลากรและด้านอื่นๆ พร้อมยกกรณีอำเภอแม่แจ่มที่มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดปฏิบัติการสิงไฟกรมการปกครองชุดเสือไฟกรมอุทยานชุดเหยี่ยวไฟกรมป่าไม้และก็ทุกภาคส่วนช่วยกันไปฝังกลบสั่งข้าวโพดเพื่อลดปัญหาการเผาพื้นที่การเกษตรครับ ดูข่าวไปแล้วสำหรับข่าวบันเทิงวันนี้ MONOCelebrity ไปฟังกันกับคุณพิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณนะคะ วันนี้อัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้ว เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมด้วยนะคะ จะมีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับพิธีกรคนเก่งอย่างวูดดี้ค่ะ ที่ได้ควงแขนหวานใจ โอ๊ตอัครพล ไปจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ รอคอยกันมานานกว่า สิบ ปีเลยนะคะ หลังจากพิธีกรคนเก่งวูดดี้วุฒิธรกับหวานใจโอ๊ตอัครพล แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบเอ็ด ปีนะคะ เพื่อรอกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่าน และในที่สุดวันนี้ฝันของทั้งคู่ก็เป็นจริงแล้วค่ะ เมื่อวูดดี้เนี่ยได้ตัดสินใจควงแขนหนุ่มโอ๊ตจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ที่สำนักงานเขตปทุมวัน ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการต่างมาร่วมแสดงความยินดีทั้งสองคนก็ยังเปิดใจด้วยนะคะว่ารู้สึกอิ่มใจที่สุดในชีวิต หลังจากรอคอยกันมา สิบ ปี ในวันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆค่ะ
วันนี้มันเหมือนเราได้อยู่ในที่สว่าง แล้วเราได้ประกาศให้ทุกคนรู้ แล้วรอยยิ้มที่ได้กลับคืนมามันมันเป็นพลังที่มหาศาลมากครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสภาพ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเท่าเทียมหรือแม้กระทั่งในอนาคตเรื่องของชื่อนำหน้า มันเป็นความสมบูรณ์แบบของการสร้างครอบครัว ตอนนี้เรามาไกลมาก ยังไม่ได้รู้สึกว่าโอ้มันนิดอะไรไปมากกว่านี้ แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวธรรมชาติก็จะจัดสรรเองว่าอะไรที่มันจะต้องดำเนินการต่อไป มันไม่ใช่ว่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ แต่งงานนะครับ แต่มันคือมนุษย์ทุกคนในประเทศไทยวันนี้มีความเท่าเทียมกันหมดแล้ว
ถัดมาอัปเดตอาการป่วยของหนุ่มหมากปริญกันต่อนะคะ ที่ป่วยเป็นไซนัส ต้อง admit โรงพยาบาลกว่า สอง อาทิตย์เลยค่ะ ที่สำคัญ cancel ไปหลายงานเลยทีเดียวค่ะ เอฟ ซี เป็นห่วงไม่น้อยนะคะ เมื่อหมากปริญป่วยจนต้อง admit นะคะ เพราะว่ามีไข้ถึง สอง อาทิตย์ ได้ผลสรุปว่าป่วยเป็นไซนัสค่ะ จนต้อง cancel งาน รวมถึงไม่สามารถไปร่วมงานแต่งของแต้วกับไฮโซไนได้ งานนี้เจอหมากนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้หายดีแล้ว แต่เสียงยังแหบๆอยู่นะคะ แต่ก็ยังงงค่ะ เพราะว่าทั้งที่ผ่านมาเนี่ยกินดีนอนดีแล้วก็ออกกำลังกายดีมาตลอดสาเหตุหลักก็น่าจะมาจากเชื้อฝุ่น พี เอ็ม แต่ที่เสียดายที่สุดก็คือไม่ได้ไปงานแต่งของแต้วกับไฮโซไนค่ะ
ตอนกลับมาจากปีใหม่อะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นไข้แต่ว่าแบบไข้ไม่ได้สูงหายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจอ่ะไปโรงพยาบาลดีกว่าไป admit ดีกว่าว่าไปตรวจว่าเป็นอะไรสรุปก็ไม่เจออะไรว่าแบบจริงๆเราก็เป็นห่วงว่าแบบกลัวว่าเออไปติดสายพันธุ์นู่นนี่มาจากที่อื่นอะไรเงี้ยงงว่าเป็นอะไรสรุปหมอบอกว่าเป็นไซนัสก็อาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยตั้งแต่กลับมามันก็ได้ข่าว พี เอ็ม อะไรเงี้ยเราก็เช็คตลอดว่ามันเออค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ใช้ชีวิตปกตินะก็แบบไปทำงานไปออกกำลังไปตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งขนาดดูแลตัวเองมากๆแล้วก็ยังเข้าโรงพยาบาล
มาต่อกันที่ซีรีส์แอคชั่นแฟนตาซีใหม่แกะกล่องเลยนะคะ อย่างชะตาชะตาที่จะลงจอ Mono ยี่สิบเก้า ให้ทุกคนได้ชมกันคืนนี้เป็นตอนแรกค่ะ ซีรีส์แอคชั่นเรื่องชะตาชะตาที่นำแสดงโดยนิวชัยพล ไอซ์ปริชยา และสายป่านอภิญญา จะมาชวนไปมันส์กับศึกมหาเวทของกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษค่ะ ซึ่งมีชะตากรรมในการปกป้องโลก จากจอมมารที่วางแผนจะทำลายล้างโลกมนุษย์ ซึ่งรับประกันเลยว่ามันส์ตั้งแต่ตอนแรก เพราะว่าตัวละครหมวดทันอย่างนิวชัยพลตำรวจเหล็กที่แทงไม่เข้า ต้องรับมือกับเหตุระทึกกับเด็กที่พยายามจะกระโดดตึกจนทำให้ได้มาเจอกับเพชรนะคะ ที่สวมบทโดยไอซ์ปริชยา หญิงสาวที่มีพลังพิเศษในการมองเห็นอนาคตได้ พวกเขาจะสามารถแท็กทีมหยุดเหตุร้ายเหล่านี้ได้หรือไม่ ติดตามได้คืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
นับถอยหลังสู่ศึกมหาเวท
เมื่อพวกโยมทั้งสามได้มาเจอกันแล้ว พลังพิเศษ จะเกิดขึ้น
เมื่อชะตาลิขิตให้สามคนพลังพิเศษต้องปลิดชีพจอมมารร้าย
กูไม่เคยลืมดวงตาคู่นี้ของมึงนะ
มาวัดกันหน่อยไหมล่ะฮะ ใครมันจะแน่กว่ากัน
ปิดท้ายวันนี้กับ Monomax นะคะที่รวมซีรีส์ทรงคุณค่าทุ่มทุนสร้างกับโปรเจกต์ยักษ์รายได้ถล่มทลายเลยค่ะ ที่สำคัญได้ดูกันแบบ Full เอช ดี ด้วย จะมีเรื่องอะไรกันบ้างลองไปชมกันค่ะ
ระเบิดความแอคชั่นกับเหล่าทหารกล้า ในซีรีส์ทรงคุณค่าตลอดกาลภาพยนตร์โปรเจกต์ยักษ์ทุนสร้าง สองร้อย ล้านเหรียญที่กวาดรายได้กว่า หกพัน ล้านหยวน ยุทธการยึดสมรภูมิเดือด The Battle at Lake ฉางจิน ซีรีส์กระแสแรง พร้อมยอดรับชมวันแรกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครั้ง จนคว้ารางวัลซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ เกียรติยศหน่วยรบพิเศษ Glory of Special Force Mono Max พร้อมการันตีความมันสมัครเลย
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณทิชาครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับฝากช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจทั้งหมดนี้คือโมโนข่าวค่ำคืนนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมกับคุณทิชาพัชรวรรณทีมข่าวและทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ